คุณเชื่อไหมคะว่าในทุกงานดีไซน์ที่ดี มีเจตนาที่ผู้ออกแบบซ่อนไว้เสมอ มันคือความคิดที่แฝงอยู่เบื้องหลังความสวยงาม อาจเป็นฟังก์ชันการใช้งาน หรือการแก้ปัญหาบางอย่างที่เราอาจมองข้ามไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ RENTHAI Real Estate วันนี้เราไม่ได้พามาชมแค่ที่อยู่อาศัย แต่เราจะพามาสำรวจมาอ่านความคิดกันว่า ภายในสถาปัตยกรรมแห่งนี้ได้ซ่อนอะไรเอาไว้ ทำไมถึงทำให้ความรู้สึกว่าเป็นบ้านอย่างแท้จริง สำหรับโครงการแรกที่เราจะมาสำรวจวันนี้ค่ะ คือโครงการ Sunplay Pool Villa บางเสร่ เรามาดูกันที่ภาพรวมของโครงการก่อนค่ะ โจทย์ข้อแรกที่ผู้ออกแบบต้องการจะสื่อ คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการอยู่อาศัย และการมีสังคมคุณภาพไปพร้อมกันได้อย่างไร
คำตอบคือการสร้าง Ecosystem ที่สมบูรณ์แบบ และเราจะเริ่มจาก The Sunplay Club Clubhouse ที่เป็นเหมือนหัวใจของที่นี่ค่ะสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ร้านอาหาร ทุกอย่างไม่ใช่แค่สิ่งอำนวยความสะดวก แต่คือเครื่องมือในการสร้าง community ที่มีชีวิตชีวาค่ะ อย่างสระว่ายน้ำระบบเกลือทรงอิสระแห่งนี้ ความตั้งใจเบื้องหลังคือ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เชื้อเชิญให้เกิดการพบปะกันอย่างเป็นธรรมชาติ และร้านอาหารแห่งนี้ เจตนาที่ลึกซึ้งที่สุดคือ การใช้มื้ออาหารเป็นศูนย์กลางในการสร้างความสัมพันธ์ค่ะ
หลังจากที่เข้าใจแนวความคิดเกี่ยวกับพื้นที่ส่วนกลางแล้ว เรามาดูที่ตัวบ้านกันบ้างค่ะ จะเห็นว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบ modern tropical ที่ชัดเจน
ความตั้งใจเบื้องหลังคือ การใช้เส้นสายที่เรียบง่ายแต่แข็งแรง และการเลือกใช้วัสดุที่กลมกลืนกับธรรมชาติอย่างไม้และหิน เพื่อให้ตัวบ้านรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับสภาพแวดล้อมของธรรมชาติ ที่ถูกจัดไว้อย่างร่มรื่นค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวบ้านกัน เรามาดูโรงจอดรถกันก่อนค่ะ ที่นี่จะเป็นโรงจอดรถแบบหลังคาคลุม สามารถจอดรถได้ 2 คัน มาพร้อมกับห้องเก็บของขนาดใหญ่
เพราะดีไซเนอร์เข้าใจดีว่า ผู้อยู่อาศัยในบ้านระดับนี้ การมีพื้นที่จัดเก็บที่เป็นสัดส่วนจึงไม่ใช่แค่ของแถม หรือฟังก์ชันเสริม แต่คือสิ่งจำเป็นค่ะ และนี่คือทางเข้าหลักของบ้านค่ะ การเลือกใช้ประตูขนาดใหญ่แบบนี้ ช่วยสร้างความรู้สึกโอ่อ่าและน่าประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึง มันคือการประกาศว่าพื้นที่หลังประตูบานนี้ คือพื้นที่แห่งความพิเศษค่ะ เมื่อเข้ามาข้างใน โจทย์ต่อไปที่ท้าทายมากคือ จะออกแบบพื้นที่ส่วนกลางของบ้านอย่างไร ให้ทุกคนในครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข คำตอบแรกคือ Space ค่ะ เพดานที่สูงถึง 3 เมตร ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่เพราะในประเทศเขตร้อน ความสูงระดับนี้จะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดี เพราะอากาศร้อนจะลอยขึ้นที่สูง ทำให้พื้นที่ใช้สอยด้านล่างเย็นสบาย และยังสามารถเปิดรับแสงได้มากขึ้น ทำให้ภายในตัวบ้านรู้สึกสว่างและปลอดโปร่ง ส่วนพื้นกระเบื้องพอร์ตเลนแผ่นใหญ่ จะช่วยลดรอยต่อให้น้อยที่สุด ทำให้พื้นที่ทั้งหมดดูต่อเนื่องเป็นพื้นที่เดียวกันมากขึ้น ช่วยสร้างความรู้สึกว่าพื้นที่ดูกว้างขวางมากขึ้นค่ะ มาถึงส่วนครัวก็น่าสนใจมากค่ะ เพราะนอกจากพื้นที่ที่กว้างขวางแล้ว ที่นี่ไม่ได้ให้แค่เคาน์เตอร์ติดผนัง แต่ให้ kitchen island ขนาดใหญ่มาด้วย เพราะ kitchen island ขนาดใหญ่นี้จะทำให้การทำอาหารเปลี่ยนไปค่ะ มันแยกพื้นที่เตรียมของออกจากพื้นที่ปรุงอาหาร ทำให้คนหนึ่งสามารถเตรียมวัตถุดิบที่ kitchen island ในขณะเดียวกันอีกคนกำลังทำอาหารที่เตาได้ การมีพื้นที่ครัวที่กว้างขวางขึ้น มันสามารถเปลี่ยนการทำอาหาร ที่อาจจะเคยเป็นเรื่องของคนคนเดียว เพราะข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ให้กลายเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ หลังจากพื้นที่ส่วนกลางแล้ว โจทย์ข้อถัดมาคือ จะสร้างพื้นที่ส่วนตัวที่ให้ความสงบและสบายที่สุดได้อย่างไร เอาละค่ะ ทีนี้เราเข้าไปดูในห้องนอนใหญ่กันต่อเลย เรามาเริ่มที่ Master Bedroom กันค่ะ หัวใจของการออกแบบห้องนี้คือ การสร้าง Personal Retreat หรือที่พักผ่อนส่วนตัวที่สมบูรณ์แบบ จะเห็นว่าห้องมีขนาดใหญ่พอที่จะวางโซฟาพักผ่อนได้ และมีประตูกระจกบานใหญ่ที่เปิดออกไปเชื่อมกับสระว่ายน้ำได้โดยตรง เหตุผลก็เพราะว่ามันมอบความเป็นส่วนตัวขั้นสูงสุดค่ะ เจ้าของบ้านสามารถตื่นมาแล้วลงสระว่ายน้ำได้เลย โดยไม่ต้องเดินผ่านส่วนกลางของบ้าน ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านพักอยู่ในรีสอร์ทส่วนตัวทุกวัน ส่วนห้องน้ำก็เช่นกันค่ะ การมีอ่างล้างหน้าคู่ His and Her และอ่างอาบน้ำแบบลอยตัว คือการออกแบบที่คิดมาเพื่อใช้งานจริงของคนสองคน และยกระดับประสบการณ์พักผ่อนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น สำหรับห้องนอนรองอีก2ห้อง จะมีขนาดที่กว้างขวาง และมีสไตล์การตกแต่งที่สอดคล้องกัน และทุกห้องมีห้องอาบน้ำในตัวทั้งหมดค่ะ เพราะนี่คือการให้เกียรติในความเป็นส่วนตัว และการคำนึงถึงความสะดวกสบายของแขกหรือสมาชิกคนอื่น ๆ ในบ้านด้วยค่ะ และเราก็มาถึงพื้นที่ส่วนสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีความสุขที่สุดของบ้านหลังนี้ค่ะ โจทย์สุดท้ายที่ท้าทายคือ จะออกแบบพื้นที่ภายนอกอย่างไร ให้ใช้งานได้จริงในสภาพอากาศของเมืองไทย คำตอบคือ ระเบียงในร่มขนาดใหญ่นี่เองค่ะ เพราะดีไซเนอร์รู้ดีว่าเมืองไทยมีทั้งแดดที่ร้อนจัดและฝนที่ตกหนัก การมีพื้นที่นอกบ้านที่ใหญ่และมีหลังคาคลุมแบบนี้ทำให้เราสามารถออกมานั่งเล่นพักผ่อน หรือจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวได้ตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพอากาศเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ลองอ่านความคิดของดีไซเนอร์ผ่านทุกๆส่วนของโครงการนี้มา ดิฉันคิดว่าดิฉันเจอคำตอบสุดท้ายแล้วค่ะ
Sunplay ไม่ใช่แค่การสร้างบ้านที่หรูหรา แต่เป็นการออกแบบพิมพ์เขียวของการใช้ชีวิตที่ดีอย่างแท้จริง
ทุกรายละเอียดที่เราเห็นคือเจตนาที่ดี ที่ผู้ออกแบบได้คิดและแก้ปัญหาล่วงหน้าไว้ให้เราทั้งหมดแล้ว เพื่อเป้าหมายเดียวคือ การมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุขที่สุดในพื้นที่ของเรา
ถ้าคุณชอบการอ่านความคิด เบื้องหลังงานดีไซน์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง RENTHAI Real Estate เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเดินทางในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ